มาจ้าพี่น้อง <laughs> ได้เวลาจิบกาแฟได้บานนี่ อืม ยายเดือนปิ้งขนมปังแล้วแล้วบานนี้มามา <laughs> มากินกับขนมปังกันพี่น้องเบิ่งแหน่ ยายเดือนปิ้งกรอบๆเลยพี่น้องกินข้าหมองเลย <laughs> อืมกินข้าเตาเลยพี่น้องปิ้งอยู่กับนี่กินอยู่กับนี่ล่ะ อืม กินกาแฟสักก่อนเฮาจังไปเฮ็ดเวียก เอาไว้ที่หลังก็ได้ดอกเวียกนั่นนะ <laughs> ให้เฮาอิ่มท้องซะก่อนพี่น้องอืม เรื่องอื่นจังว่ากัน เนาะ <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาเกียไก่แล้ว อันดับต่อมาก็คือกินกาแฟนี่ล่ะ <laughs> อืม งัวก็ออกคอกทันใดดอกมันแต่เช้าอยู่ ออกคอกมากับมื้อนี้ยายเดือนบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าดอกมื้อนี้ สำบายแล้วเมื่อวานนี่เอาเพิ่นเอาอั่น หญ้ามาให้พี่น้องเอ้ยหลายคัก สองเข่งเอาโลด <laughs> สองเข่งมันมันเข่งน้อยได้อพี่น้องสองเข่งใหญ่อืมเข่งซุ่มไหมซุ่มซุ่มไก่เห็นไหม <laughs> นั่นล่ะ อืม เต็มพอหล่อกินอยู่สามมื้อพุ่นละบานยายเดือนสำบายเลยพี่น้องอืม เอาเพิ่นเกี่ยวมาให้ <laughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีอาวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> เอาเกี่ยวมาให้ประจำพี่น้องเพราะว่าอยู่นาเพิ่นก็หลายเนาะค่ะเนาะอืมเพิ่นก็ติดตางได้เกี่ยวออก จากนาเพิ่นล่ะ คันเพิ่นบ่ได้เอามาให้เฮาเพิ่นก็คือเกี่ยวถิ่มน่ะนะอืมถิ่มไว้นำ ถนนจั่งซี้นะอืม หญ้าดีอยู่ <laughs> ยายเดือนก็เลยสำบายเลยมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวหญ้า จังมากินกาแฟสบายสบายกันมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ฟ้าวได้ฟังเนาะพี่น้อง ยายเดือนบ่ได้ฟ้าวได้ฟัง บ่ได้ฟ้าวไปเกี่ยวหญ้าแล้วมื้อนี้ <laughs> กินกาแฟสบายใจเลย เนาะพี่น้อง มื้อนี้วัดหยังพี่น้อง <laughs> บ่ต้องบอกวันดอกเนาะมื้อนี้ <laughs> เบิ่งเอา แดงทั้งชุดเด้อพี่น้องมื้อนี้อืม แดงทั้งชุด เพราะว่าหยังว่าติ วันอาทิตย์ <laughs> วันอาทิตย์ต้องเฮ็ดให้จิตแจ่มใสนะพี่น้องเนาะ อย่าไปเครียดกับอิหยังทั้งสิ้นอืมเรื่องเครียดๆวางไว้หั่นละ อย่าไปเอามันขึ้นมา <laughs> เอาแต่สิ่งดีๆสิ่งสำบายใจ มาใส่สมองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สมองเฮาจะได้ปลอดโปร่งโล่งใจอืม อย่าไปหาแนวหนักๆให้สมองเนาะพี่น้อง ทุกคนนั่นล่ะ <laughs> ปล่อยวางพี่น้องปล่อยวางหน่อยหั่นละความทุกข์ความยาก <laughs> เอาแต่ความชื่นมื่นเนาะพี่น้องเนาะเอาแต่ความชื่นมื่นรื่นรมย์ใส่จิตใจเฮาอืมจั่งสิบ่เฒ่าไว <laughs> บ่คิดหยังหลายพี่น้อง ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาเฮายังมีลมหายใจอยู่นั่นคือบุญวาสนาเฮาแล้วล่ะพี่น้องที่เฮาได้ไปต่อ <laughs> อย่าไปคิดหยังหลายนะคะเนาะ เฮามีลมหายใจก็เท่ากับเฮามีความสุขแล้วล่ะมีบุญแล้วล่ะ สร้างความคุณงามความดีต่อไปอีก <laughs> แต่เฮายังมีลมหายใจนะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้านัวหัวม่วน <laughs> เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปซีเรียส ซีเรียสบ่ได้เด้อพี่น้องว่าแม่นยุง <laughs> ตื่นเช้ามากินกาแฟ <coughs> สบายสบาย <laughs> ต้องไปซีเรียสหยังหลายดอกพี่น้อง เฮาเฮ็ดให้เจ้าของสำบายมันก็สำบายจ้ะล่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ก็ทุกข์อยู่กับเจ้าของเฮา <laughs> อยู่กับตัวเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮ็ดให้ทุกข์ก็ทุกข์อืมเฮ็ดให้สำบายก็สำบายคือว่านั่นล่ะ อืม ฉะนั้นแล้วเฮา สิ่งใดที่คือความทุกข์มันก็เข้ามาอยู่ดอก แต่ว่า พอเฮารู้จักว่ามันทุกข์แล้วว่าซั่นก็ ปล่อยมันไปเลย <laughs> โอ้ทุกข์ตัวนี้ว่าซั่นเฮาก็ฟ้าวคิดมาทางมาทางที่เฮาสิสุขใจเลยนะพี่น้องเนาะ อืม <laughs> อย่าไปนั่นคือเพิ่นคือคือพระเพิ่นสอนล่ะ ให้เฮาอยู่กับปัจจุบัน อืม ให้เฮาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตอนนี้ล่ะเฮากำลังมีความสุขจั่งซี้เฮาก็ ให้มีความสุขเต็มที่เลยพี่น้อง ความทุกข์มันก็มีเข้ามาแต่ว่าเฮาพอเฮารู้จักว่าทุกข์แล้วเฮาก็สลัดมันออกไป อืมสลัดมันถิ้ม อย่าไปยึดมันไว้ <laughs> ยึดต้องยึดสิ่งดีๆพี่น้องอย่าไปยึดสิ่งที่มันบ่ดีเนาะ อืมสิ่งใดมันบ่ ดีเตะเข้าป่าข้ามโลด <laughs> อย่าไปซีเรียสเนาะพี่น้องกับชีวิตนี่ นะกินกินกิน <laughs> อาถ้ากันคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายเดือนแหน่เด้อพี่น้องอืม ต่อไปเราจะได้เข้ามาคุยกันอีกเนาะค่ะเนาะเว้านัวหัวม่วนกันไปบ่ต้องไปซีเรียสอืม เรื่องแนวใดซีเรียสบ่ต้องเอามาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะเว้าแต่เรื่อง อ่า ม่วนซื่นโฮแซว <laughs> อ่าแค่นี้นะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ